ไ้สองจุมเขาเขียวขานาะ่โป้มรัดบ้านนั่นเนะ้านอนต้องฉีดอี <laughs> เขาตอกจุมแล้วแหละออกฤทธิเป็นเผา,าเขาเอาเงาเย็นกันกน,กน,กน,น,นาะนีะนาผีเขาก็ทำรุ่งรัดวานนะีผีเขารุ่งรัดวานคือนี้ผีเขารงลงว,นะวันนอกคําจะลงในเวียงผีเนะี <laughs> <laughs> ่ยวีทาง่อมหัวคํขขารุงวันนอกล่งอไก็ได้งานก้นวัน,นก้นเมืนนอ,องเขาถาม,มาอ่ะเจ๊อ่มาเดียวเป็นฮือคลา เงาไล่เขามันเมื่อเขานี่ยผีว่าเออเมื่อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกว่าเอาไหนกว่ามันต่างเมื่อนานได้พี่น้องไตเขาอันมีดวงสุกสักตึกกันเนาะงามยีนอ่อนในวันอันคนดักกองช้ำดูในเบียงมาในวันผีเขาทำที่ถึงหู้คลานี่เออเก่าตัวในเพชรปุกเออทำมาในวันนั้นนะบอกว่าผีก็เรียนเพชรปุกทำเมื่อเดี๋ยวนี้นะเออในเขาว่าอย่าไปว่าคนเมืองเมืองเข็อย่าไปว่าไตละอันอุบลองเพชรพ่ามผมเนี่ยไตอ่าผีก็ ยังอุบรอมพ่อมโหมนี่เขาวะเนี่ยครับวะฮะนะอันนั้นอาจารย์เขาได้ยินมาก่ะเขาที่ใส่หัวข้องหัวเสียงหนังจอนเช้าครับครูบาตื่นเตะเลยตอนฉาสุขคำจะสุขคำเนี่ยว่ารองพ่อมโหมไหนซื้อสากระยิ้นแต่ครูบาทามาพ่อมโหมเป็นยังจต่เขา,าเดะติลาว่าศนะา,นา,าสนา,าต,นตา,ารองพ่อมโหมศาสนาพุทธนะหมายถึงศาสานาะพุทธศาสนาพุทธนั้นเป็นรองพ่อมโหมตารองพ่อมโหม เอาลองพ้อมหมอ่อนลองพ้อมหมเพราะว่าทำตราดการสอนพระเปียนเจ้ากว่ามีเนยโหเสิร์พเนย่คนก็นน yes ั้นอัมยาลองพ้อมหมอําแจกลองพ้อมหมครับพอทำตราพระเบียนเจ้ากว่ามีเนอนาเฮนเนยโหแม่เนยโหม่สองกนนั่นพิษกันครับพิษกันก็เดีขึ้นดีกันขึ้นพิดกันก็เปียกกันครับติดด้วยนาลุวันเมื่อเดียวอันโหม่เปียนกันพิดกันในกระเบีองมีทำตรา ฉังว่าทำตลาดถ้าเป็นเจ้ากว่ามีเนื้อผูกก้างปู่เหงเนงี่กวันนั้นมีลองแตะกันครับมีรองพอมหผมด้วยก็มีเนื้อผูน้ำการวานการเมืองอมีเนื้อจอมซึ่งธรรมดาีนก็มันดีมีรองพอมหผมน่คนรับเมื่อไงตีเอาลออ่ะนะวาศาสนา,าและลองพมหผมตีหรือมมเปลี่ยนมาเจ้าเขาไปมาด้วยไนเมื่อในเขาขาอะไรมถ่อมตั้งหูเจ้าคู่รองสองตังสองบาลัดกว่านั้นไหลไปวนไหลตั้งหูเลยไหลเฮงเจือดีครับ ก็บางตันข้าได้ดั่ร้องครับหรือไดมีหรือกำกำมีมันเหตุใดคบเนหตุใดเขาหมอพ่นครับเหตุใดโอ๋ๆเขาในจึนปังหันเลยงมากครับลองอันปัญหามีอยู่ในวันในเมืองกอดีเนื้อนนยขนเอกกอดีเนี่ยป้อมใกล้มีปังตันใครเหตใดในเขา้ามมีไปวันและอินเฮียงเสืครับก็บอหานี่ในไปวันใต้เขาครับปังปังตัวขาปีเขานะ่และเนื้อต่งวงเขาและเนอ แค่ปุ๊อันใต้เขาต่างนะเป็นรองอันพิดกันมกน่กันซีน่กันนนะ่กันเฮอโออใตนี่มันพอไรเจนะอันตตกขึ้นอย่างนครอันในขั้เปมาชีน้นี้ใตเนี่นนมยม่นใจครับเขาหันเนือนื้อเนียดอันนเนืเลี้ยงอันนึ่เมื่อป่นมาเหือนหาในเครเมืองไทยในะี่อเหือนหาในกะ้นตายสามปากกันนสามปากต่งสปากพอเห,นะหือนหาในเฮียงเนตายในะ ເຂົາຂ <laughs> <laughs> <f dragging> ີດລ <hei> ົດເຄື <spooky> ່ອງຜ່າກ <ideia> ັນຄີກ້າ <funky> ຜ່າ <a> ກ <rehears als> ັນກິນເລົາເຮເມົາເຮຜ່າກັນໃດສາມປາກເຖິງສີ່ປາກກໍປໍ່ສັານມາາເຮັດຈນານອງທຸງເມົານອງຕຂອງເຮົາພນອງທຸງເມົາຕຂອງແນນ່າມາອັຕອນກິນລົາເມົາເຮິດັນໃແດ່ຂີກາປິ່ນອງທຸງມົາຕ້ຂອງເຮາບນາບກາຫົດນໍລ່ໄນຶ່ງນກໍພາ พอเขาเือดหาใพอเขาเห็นหไหนแก่เขานะอําไปพ่อมโฮมสังพ่อมโฮมกันเหตุการณ์ไว้ีิน้องเมืองตีเมืองลาเขาจังไรหมายหนึ่ง,จ,งจังใจค่ะบ่น้องเขาเขาแต่ว่าได้ออกมาให้ข่าวรู้เขาหันนะ้าบีกายเบี้ยวเ่นะพ่อมกันเหตุการณ์เมื่อไหจ,จะาคู่ป้ามาพ่อมกันกินยาอันนี้มันจะตั้งขึ้นยาก็ใครพ่อมเขาและนะ้วนั้นอันพ่อมในค้นยาหออน้าเอากาดีเน็นพ่อมอันลองดีเขานะก็มนนั้นมีกวนกล้องเขาว่ไอกล้องไอสายกล้อง เป็นเป็นลูกกวนสตีโลดีเมืองไทยค่ะมันขี่กาไว้ไหนเอา่นเลยกางกับปีนตกตกนั่โอ้อ๋อในเน่าค่ะพอโอ้อ๋อเน่าเนี่ยมอยาค่ะว่าป้อมลายลายโอ้อ๋อได้ไหลายโอ้อ๋อมันเหมือนเก่าขึ้นเนี่ยว่ะพอเมงก็ว่าเป็นคนมีขนาดอ่าสั้นปากล่างเหียงล่างเงินไทยลูกคนมีเปยังคะก็อ่าเคยลายก็หื้อลายเครเชียงก็หือเชียงพอว่าลายโอ้อ๋อด่วนเท่าไรเนี่ย ขาขายเด้กขามเชงเงินไรกันนี่ก็ในคำมีเขกล้องลูกเมืองเขียในเมือขายโอออนี่เขาเมื่อขายที่เมืองไทยนะก็เมื่อเขนในเขาพี่น้องเมืองเขียนในขมอขมอจ้ำโอ๊ะอจํำยานะพอเมื่อถึงเมืองไทยนี่มือยินข่าวว่าลูกเศรษฐีเมืองไทยใครโอ๊อนี่รับมันก็ยินขาวมันก็เอามือตีค่ะเอามือออออกวนสามเครือเขาเนเอาเมื่อขายบันไทยมือหลานีกวนไทยอันประมิน เขาเป็นราบบ้านเมืองเขีสูขลาออกอ่อนเลวมีสามอันดึกด้วยันพว่าพอเม้มาด้วยนี่ก็ไม้นึงเขาคล้ายนนออกออเป็นออกอ่อเพิอกออญี่ปุ่นไม้สองรู้ไม้องนเป็นอออออเมริกันนี่เขานี่นะไม้สามออกอ่อนไตนี่เขานีมีหลายอันคันนดะออกอ่อนสามอันก็นดียวเดียมเข้าค่ะเพราะออกอ่อนไตนี่เขาก็มคลายอยู่ขนา ปพนั้นเขาทำด้วการู้เนี่ยว่ามนนายไทยเดมันใครโอ้ออกจากปุนค่ะมันเป็นเมียไอเนี่ยเขาใครโอ้ออกจากปุนกาเฮือหนึ่งแสนเงินไทยนี่ยครับว่าเพราะกากาเฮือถามถามด้วยโอ้ออออเมริกาโน่หาแสนเงินไทยวะกาไอญี่ปุ่นนะก็เลยโอ้ออได้ยเนี่ยหาล้านะครับวันนั้นนเข็ดตุ๊กนไทยตุ๊กจะให้อยูงโอ้ออไต้มันปีกกาล่ะ โอ้โอ้แกป่านี่ฮะแสนก้อยอันอเมริกาเนี่ยหาแสนแต่ยามฮารล้านเงินไทยฮะน่มันตัวก็อยู่หมกสองเหงียนแเอขนาดนั้นอยังโอ้โอ้ไต้เปีกามันทำให้ย้อนสังเกะโอ้โอ้แกปานหนึ่งเสนไอ้ยังเนี่ยมันกาลานี่โอ้โอ้แกปานเนีเขาเอากาเจ้ารองขึ้นเยอะในวันเมืองเขาลุ่มบนเจ้าตาพ่อหมเขาขุมบนเจ้าตาขึ้นเยอะเลยโอ้โอ้เขาเนี่ยไเจอกันนำหน้าเอนี่เขาว่านนะกบเจ้านหนาโอ้แกปาเนีเตรียมมือไปเผา บางตึกหลวงปรแกรมสองเขาบ่ามีเฮือลมน้ำเขาเจาะโอ้โอเขาน้ำหนาวเมืออ่อเขาเป็นไม้นึงก็เลยให้ยังโอ้โออบริการช่ำกายจับบันเอออันนั้นดกลุ่มเจเ้าเฮ็ดกองให้กะายยืมนิดเดีไว้มันเพราะเล้เจอนำการเฮือนี่วะนี่ยนะเฮ็ดกอง,งให้ให้ดลีงเปลี่ยนตึกกันปอนนั้นกำเนิดชนในข่าวนายไทยขย้อนถามเฮียงโอ้ออได้ปีการนะโอ้ออได้มันได้เจอกันเลย <laughs> กัดก่างยังมีคนตบมือปั่นขาน่ะพพอในเมืองได้ได้เหยมือคาเป้ว่าโอ้ได้ฮาลานคุพตบมือปั่นเาคัน่ะก็เป็นในนั้นปองอินขนาเนาะเขาว่าเฮียงโอ้ได้มันในใจ้าชำทาแทงวะนะมนเจ้นเจก็นไเจเจ้อ่เอันขี้เข่งวะเจ้ก็อะไร่จเดียนเขาใกล้พิษกันนี่เจเดียนเขาใกล้ตึกกันนั่ก็ขงในวันน่ยนะตัวแพงกํามในวนั้นก็อันนเจ้เต้